ท่านคลิปนี้มาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ในเพจโค้ชโชคเดินอย่างไรให้เร็วกว่าวิ่งนะครับนะก็ประชากรไทยนะครับก็ติดตามอยู่นะครับก็ สามจุดห้า หมื่นนะครับคิดเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องสปป.ลาวนะครับผม หนึ่งจุดสาม พันนะครับผมก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เวียดนามนะครับแปด เก้า แปด อ่า เก้าแปดเก้านะครับแล้วก็กัมพูชาพม่าเคนยาเอธิโอเปียมาเลเซียสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้นะครับเมืองยอดนิยมก็จะเป็นกรุงเทพมหานครเรานะครับแล้วก็ภูเก็ตนะครับแล้วก็เวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับเชียงใหม่นะครับนนทบุรีชลบุรีกัมพูชาพนมเปญนะครับผมสุราษฎร์ถลางภูเก็ตนะครับเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับก็โอเคครับขอบคุณมากมายนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะผมจะได้ทำคลิปมาบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปวิ่งหรือเดินเร็วนะครับสิ่งที่ช่วยผมได้นะครับถ้าไม่ได้เรียนก็ไม่ว่ากันแต่เพียงแค่ว่าฝากกดแชร์คลิปหรือกดแชร์เพจให้กับคนที่คุณรักนะครับถ้าเกิดคุณแชร์ก็เท่ากับช่วยเหลือคนอื่นที่เขากำลังมองหาการเดินเร็วอยู่นะครับผมคิดว่าประเทศไทยก็น่าจะมีผมคนเดียวที่ทำเพจเดินและวิ่งนะครับผมทำมา สี่ห้า ปีแล้วก็น่าจะเริ่ม ทุกผู้คนเป็นที่รู้จักแล้วว่าคีย์คำว่าเดินเร็วนะครับที่เป็นระดับมืออาชีพระดับแข่งขันแต่ถ้าเกิดระดับทั่วๆไปที่ทำคลิปหลักล้านวิวอ่านั้นผมไม่ถนัดนะครับเพราะว่าผมเน้นเดินที่ถูกต้องนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม